คุณสัตย์คุณุกคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเข้าป่ามากับปากากากยอทิมบุเรในอำเภอแม่แต้มจังหวัดเชียงใหม่ครับช่วงนี้ครับชาวบ้านที่นี่ครับเขาจะเข้าไปหาแมงชนิดหนึ่งซึ่งจะฝังตัวอยู่ตามต้นปลาล์มป่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่ากว่าชาวบ้านเขายอาตัวออกมาและเอาไปทํากินเขาทํากันยังไงครับ ชาติชาวบ้านห้วยผาหมู่8ตำบลแม่นาจอนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่พาผมเดินเข้าป่าในเขตดอยอินทนนท์และจุดที่พี่ชาติจะพาผมไปหาของกินในวันนี้จะต้องเป็นป่าที่ค่อนข้างโปรง่งมีต้นปาล์มป่าขึ้นเต็มไปหมดและต้นปาล์มชนิดนี้ล่ะครับเราจะไปหาแมงชนิดหนึ่งมันจะฟักตัวอยู่ในยอดอ่อนของต้นปาล์มครับ คนที่นี่เรียกแมงชนิดนี้ว่าแมงด้วนครับวิธีการสังเกตต้นปาล์มที่จะมีตัวแมงด้วนพิชาติเล่าว่าให้ดูจากยอดอ่อนต้นปาล์มที่แห้งตายหรือจะสังเกตจากขี้ของมันลักษณะจะเหมือนกับขุยมะพร้าวแบบนี้ครับพิชาติรับประกันว่าจะมีตัวให้เห็นอย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับเป็นอาหารของเราวันนี้ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับเขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าแมงด้วนนะพี่ชาตินะแมงด้วนถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงล่ะขี้ขี้ขี้อะไรพี่พขี้ตับโลขี้ตับโลคือชาวบ้านเขาบอกว่าไอตัวแมงด้วนเนี่ยมันจะเริ่มตัวแม่มันจะบินมาหย่อนไข่ไว้ในต้นต้นปาล์มในช่วงเดือนกรกฎเดือนกันยายนนะฮะ พอมาถึงช่วงสักกุมภ์มีนาเมษามันก็เริ่มจะฟักเป็นตัวแม่เป็นแมงซึ่งนี่ครับพี่ชาติเขาก็หาตัวแม่มาให้ผมได้เป็นแมงที่ผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะนี่ครับตัวมันจะเป็นอย่างนี้แต่นี่ยังเล็กอยู่นะพี่นะมันยังใหญ่วันนี้ได้บ้านเราชาวบ้านเราเราเรียกว่าอะไรพี่กวัวมีคากวัวมีคาครับมันจะเป็นมีงวงให้ไหมตรงหัวมันหน้ามันจะมีงวงคล้ายๆช้างแปลกดีเหมือนกัน ทั้งนั้นที่ไอตัวนี้มันจะใหญ่แต่พอฟักเป็นตัวแล้วจะมาเป็นตัวนี้ใชใช้เวลาเจดแปดเดือนคือชาวบ,บ้านเขาบอกว่ากินได้ทั้งสองอย่างทั้งตัวนี้กับตัวนี้ไอตัวแต่ตัวแม่มันเนี่ยชาวบ,บ้านเขาบอกว่าถ้าคนกินแล้วแพ้จะแพ้ขั้นรุนแรง <Okay. S 1> จะแพ้นี่มันยังไงมันจะเมาหรือมันยังไงสอมันจะคันก่อนที่จะไปหากินเนี่ยเราต้องไปดูงต้งปำก่อนแล้วเสร็จแล้วต้งปลาแบบต้งนี้มันจะต้องนั้นยอกนันมาแห้ง ยอดจะแห้งครับทั้งแห้งนี่มันจะมีดวงไม่เคยยอดอ่อนตรงกลางครับมันจะแห้งก็คือมันตายแล้วครับตายอันนั้นให้ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีตัวมีตัวแน่นอนครับจะได้อะไรอีกี่มันจะมีขี้ออกมาแล้วดูสังเกตดูว่ามีขี้แล้วผมไปตากเป็นขุ้ยคุยสีน้ำตาลนั่นแหละเป็นขุยคุยสีน้ำตาลครับพอเราเห็นอย่างนี้พอว่ามีแน่เราก็ตักเลยครับัมันจะอยู่ยังไงพี่เราต้องตัตเข้าไปเลือกไหมหรือตัตทั้งต้นยังไง ตากมันตายแล้วตากข้างตรงก็ได้ตากข้างเกิงก็ได้มันจะอยู่ตรงกลางมันจะอยู่ตรงกลางพอเห็นบอกว่าพอไอ้ตัวเนี้ยพอเราตรัดบอกมาแล้วเห็นบอกว่ามันจะเริ่มแม่มันจะเริ่มไขไ่อะไรไง้นะพี่ช่วงช่วงไหนช่วงเดือนกันยาครับไขเ่เดือนเดือนกันยานี้จะเริ่มแล้วจะอยู่นาถึงประมาณถึงแปดเดือนนะแต่กันยานี่จะเริ่ม,มเพราะ พากัญญาตุกลาพิจิกาพิจิกานี่ไปหารกินได้กันแล้วเริ่มจะเริ่มจะมีเริ่มจะหากินได้แล้วเริ่มจะเป็นตัวที่เราได้กันครับครับครับดงว่าช่วงนี้เรามานี่เกือบจะหมดหน้ามาแล้วครับหมดหน้าไปแล้วใกล้ใกล้จะหมดแล้วครับยังเหลืออยู่นิดนิดหน่อยหน่อยครับเหลือเหลือไม่ไม่มากหรอวิธีกินแมงชนิดนี้วิถีชีวิตชาวบ้านห้วยผาหรือปากกากระยอทีโมเลจะกินกันง่ายๆครับ เพียงแค่ก่อไฟอย่างแมงด้วนให้สุกมีข้าวเปล่าน้ำพริกหรือเกลือเม็ดก็สามารถอิ่มท้องไปได้หนึ่งมือ้อตามวิถีชีวิตชาวบ้านที่หากินอยู่กับป่าครับครับผมอาจจะมีสองสามกรณีครับผมหนึ่งอาจจะย่างไฟแล้วกินได้เลยกับจิ้มกับน,น้ำพริกหน่อยหนึ่งหรือว่าเิ้มเกลือแลท้ที่อย่างที่สองนี่จะไปทอดทอดกินกับน้ำมัน ทอดแบบใส่กระทะทอดไข่อะไรอย่างงี้ครับผมทอดทอดแบบใส่กระทะแล้วก็มันจะมีอีกกรณีหนึ่งถ้าคนที่ชอบกินพริกน้ำพริกจะตามกินกับน้ำพริกเอาไปตามใส่น้ำพริกเลยครับผมอ๋อพี<ฮ>่บอกว่าไอ้แมงนี้เนี่ยถ้าคนกินไม่ถูกก็จะแพ้เหมือนกันมันเป็นยังไงบ้างครับคุณหลวงครับผมแ,แมงนี่ถ้าถ้าคนที่กินไม่ถูกนี่อาจจะมีสองกรณีที่อาการที่จะออกมานี่ก็คือหนึ่งอาการจะออกมาตามตามเต็มตัวจะเหมือนมันโดน แม่บ้งนี่ครับขืแบบ้นคันครับอย่างที่สองเนี่ยจะอาจจะแพ้อยู่ข้างในจะไม่ออกมาข้างนอกแต่อากาศหายใจนี่หายใจไม่ออกนี่ครับตัวแมงด้วนเนี่ยรสชาติก็จะ มันมันอย่างเดียวครับก็จะมีกลิ่นเฉพาะก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วผมเคยไปทําตัวแมงลักษณะแบบนี้คล้ายกันแต่มันจะอยู่ในยอดของหน่อไม้ตัวเหมือนกันเลยครับรสชาติก็คล้ายกันแต่พอสอบถามชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าพอมันมาฟักตัวเป็นแม่แล้วมันจะเป็นตัวคนละแบบไอ้นั่นจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวร้วงกว่างตัวดําๆที่มีเขาใหญ่ๆที่เราเห็นตัวกินอ้อยอ่ะแต่อตัวนี้เนี่ยพอฟักแล้วมันจะเป็นตัวแดง มีปากยยยาคล้ายงาช้างงวงช้างงวงช้างซึ่งรสชาติที่นี่เนี่ยมันจะเป็นรสชาติแบบบ้านๆบุกๆกินกับเกลือเนี่ยแหละครับสุดยอดครับถ้าอยากจะลองของแปลกแบบนี้ต้องมาที่นี่ครับบ้านห้วยผาตำบลแม่นาจรอำเภอม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ